ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการกระจายทวินามต่อนะคะ ทีนี้ในส่วนของการกระจายทวินามนะคะ เราได้เรียนความรู้พื้นฐานในเรื่องของ factorial มาแล้ว เพราะตัวนั้นจะเอามาใช้ในการหาสัมประสิทธิ์ทวินามถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูการหาสัมประสิทธิ์ของทวินามนะ เราสามารถหาได้ 2 วิธีก็คือเรื่อง fact ที่เราเรียนเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ดูจากสามเหลี่ยมปาสคาลก็ได้นะคะ ทีนี้สามเหลี่ยมปาสคาลนะคะ ในการกระจายทวินาม เขาบอกว่าแถวที่ 1 ถ้าสมมุติเป็น a กำลังศูนย์ a บวก b กำลังศูนย์นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ 1 อย่าลืมนะคะ อะไรก็ช่างยกกำลังศูนย์ได้ 1 เขาก็จะได้คำตอบคือ 1 อย่างเดียวนะคะ อันนี้คือแถวที่ 1 เราเรียกว่าแถวที่ 1 นะคะ แถวที่ 1 นะ แถวที่ 2 ค่ะ a บวก b ยกกำลัง 1 จะอยู่ในแถวที่ 2 นะคะ a บวก b กำลัง 1 ได้อะไรคะ ก็ได้ a บวก b สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้ก็คือ 1 สัมประสิทธิ์ตัวนี้ก็คือ 1 นะคะ เห็นไหมคะ มี 2 ตัวก็คือ 1 กับ 1 ต่อไป a บวก b ยกกำลัง 2 นะคะ a บวก b กำลัง 2 เหมือนที่ครูให้จำนะคะ หน้ากำลัง 2 บวก 2 หน้าหลังบวกหลังกำลัง 2 นั่นแหละ มาจากตรงนี้ที่เขาท่องจำกันนะคะ ก็ทำยังไงคะ สัมประสิทธิ์ a บวก b ยกกำลัง 1 a ยกกำลัง 2 นะ สัมประสิทธิ์คืออะไรตัวแรกคือ 1 อันที่ 2 คืออะไรคะ 2 แล้วก็ 1 นะคะ ก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ มันจะอยู่ในแถวที่ 3 เนาะ ก็จะได้ 1 2 1 ถ้าจำแบบนี้นักเรียนคงงงนะคะ เอาวิธีการง่ายๆนะคะ ตัวนี้นักเรียนไม่ต้องจำก็ได้ ไม่ต้องดู นี่ดูตัวนี้นะคะ จำไว้ว่าถ้านักเรียนหาจะกระจายทวินาม นักเรียนกระจายมันยกกำลังอะไรมา กำลังสองให้เราไปดูสัมประสิทธิ์ในแถวที่ 3 แต่การสร้างสามเหลี่ยมปาสคาลนี้สร้างยังไง สร้างง่ายๆค่ะ แถวที่ 1 เราตั้ง 1 ตัวเดียวก่อน แถวที่ 2 เราเอา 1 ตัวนี้ค่ะ แตกซ้าย แตกไปขวา มันก็จะได้สัมประสิทธิ์ 2 ตัวคือ 1 กับ 1 ต่อไปแถวที่ 3 ค่ะ แถวที่ 3 ก็คือเราจะใช้กับยกกำลังสองเนาะ จะอยู่ในแถวที่ 3 เราเอา 1 ตัวนี้ค่ะ แตกซ้าย 1 แตกไปขวา เอา 1 บวก 1 ได้เท่าไหร่คะ 2 มันก็จะมีสัมประสิทธิ์อยู่ 3 ตัว 1 2 1 ต่อไปค่ะ แถวที่ 4 ก็คือใช้สำหรับยกกำลัง 3 เอา 1 ไปซ้าย 1 ไปขวา 1 บวก 2 ได้ 3 2 บวก 1 ก็ได้ 3 ก็จะมีสัมประสิทธิ์อยู่ 4 ตัว แถวที่ 5 ค่ะ 1 ไปซ้าย 1 ไปขวา 1 บวก 3 ได้ 4 3 บวก 3 ได้ 6 3 บวกกับ 1 ตัวนี้ได้ 4 เห็นไหมคะ ก็จะได้สัมประสิทธิ์คือตรงนี้ บวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 1 ไปซ้าย 1 ไปขวา จับตัวนี้บวกกัน บวกกัน บวกกัน บวกกันลงมานะคะ อันนี้เขาทำมาให้ดูกี่แถวคะ 6 แถว นั่นก็คือใช้ได้สูงสุดคือ อะไรคะกำลัง 5 ถามว่าถ้าเราจะกระจายกำลัง 6 ล่ะคะ นักเรียนก็สร้างแถวที่ 7 ต่อได้ แถวที่ 7 นักเรียนก็ต่อไป 1 ซ้าย 1 ขวา 1 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ 6 ก็บวกกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ โดยแถวที่ 7 เขาจะมีใช้สำหรับกำลัง 6 ก็จะมีกระจายออกมาได้ 7 พจน์ด้วยกันนะคะ ทีนี้ครูจะให้เราไปลอง เดี๋ยวจะให้เขียนสามเหลี่ยมปาสคาล นะ ส่งเป็นใบงานส่งแนบท้าย นะคะ แนบท้ายใน Google Form อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำตัวนี้นะคะ วิธีการทำนักเรียนตั้งแถว เขียนแถวที่ 1 นะคะ แถวที่ 2 แถวที่ 1 แถวที่ 2 นักเรียนก็ตั้ง แถวที่ 1 แถวที่ 2 1 ซ้าย 1 ขวาแตะมา พยายามอย่ากางขากว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พอนะ ต่อไปนะคะ แถวที่ 3 1 ไปซ้าย 1 ไปขวา 1 บวก 1 ได้ 2 ก็ทำกลางไปอย่างนี้ นะคะ จะให้ไปทำถึงกำลัง 10 ก็คือต้องทำลงมา 11 แถว แถวที่ 11 นะคะ ทีนี้แถวที่ 11 มันก็จะมีสัมประสิทธิ์อยู่ 11 ตัวนะ ตรงนี้จะเป็นหลักร้อยเลย นักเรียนพยายามอย่ากางขากว้างนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะให้เขียนตัวนี้ใส่กระดาษ A4 ก็ได้นะคะ หรือกระดาษรายงานที่เป็นเส้นเนาะ มีเส้นก็ได้ทำลงมานะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุล นะคะ ห้องเลขที่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายรูปแนบ อาจจะเดี๋ยวครูอาจจะให้แนบลงใน ไลน์กลุ่มเดี๋ยวสร้างอัลบั้มให้นะคะ เพื่อส่งตัวนี้นะ ต่อ ทีนี้เรามาดูต่อ นะคะ ดูในเรื่องกระจายทวินาม ทีนี้เราจะเข้าสู่การกระจายทวินาม ตัวอย่างในนี้มันให้มานิดเดียวเองค่ะ นะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มตัวอย่างให้ นะคะ เพิ่มตัวอย่างให้ จะได้เห็นชัดเจนและง่ายขึ้นนะคะ วิธีการกระจายยังไงนะคะถ้าสมมุติเป็น x บวก เอาเลขง่ายก่อนแล้วกันเนาะ x บวก 2 กำลังเท่าไหร่ดีคะ เอากำลัง 5 เนาะ x บวก2ยกกำลัง5 x บวก2ยกกำลัง5นะคะ กระจายได้เท่าไหร่ ก่อนอื่นวิธีการกระจายครูบอกแล้วว่าถ้ามันยกกำลัง5เราจะต้องกระจายออกมาได้6พจน์ นะคะ วิธีการกระจายเราก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสัมประสิทธิ์6ตัวมีอะไรบ้างนะคะ โดยที่วิธีการหาสัมประสิทธิ์มามี2วิธี 1 ใช้แฟก 2 ใช้สามเหลี่ยมปาสคาลเมื่อตะกี้ นะคะ อันแรกเลยเราใช้แฟก ถ้าเราใช้แฟกเราต้องไปหา ตั้งแต่ 50 51 52 53 54 ว่าแต่ละอันมีค่าเท่าไหร่ 55 ทั้งหมด 6 ตัวมานะคะ แล้วก็เอาเลขตรงนี้มาใส่ข้างหน้า นะคะ เมื่อกี้ครูพาหาไปแล้ว 50 ถึง 55 ใช่ไหมคะนักเรียน คลิปวิดีโอที่แล้วพาหาไปแล้ว 50 ถึง 55 มีค่าเท่าไหร่บ้าง 1 5 10 10 5 1 เห็นไหมคะ เราเอาเลขตัวนี้มาเติมค่ะ เติมลงไป นะคะ หรือถ้าเราไม่เอาเลขมาจากตรงนี้ เราต้องเอามาจากไหนคะ สามเหลี่ยมปาสคาลเมื่อสักครู่ นักเรียนไปเอามาจากนี่ได้นะคะ เอาตรงนี้นะ เมื่อกี้เราหากำลัง 5 เราต้องมาดูแถวที่ 6 ของสามเหลี่ยมปาสคาลอย่าลืมนะคะ ห้ามไปดูแถวที่ 5 นะกำลัง 5 ดูแถวที่ 6 กำลัง 6 ดูแถวที่ 7 นะคะกำลัง 3 ก็ดูแถวที่ 4 จะเพิ่มขึ้น 1 แถวนะคะ 1 ตัวเอาทีนี้เรามาดูตัวนี้ เห็นไหมคะ ลอกสัมประสิทธิ์นี้มาเลย เห็นไหมคะ เหมือนกันกับที่เราหา ตัวนี้ไหมเหมือนกัน 1 5 10 10 5 1 เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ เราก็มาหา เอาตัวนี้มา 1 5 10 10 5 1 เอามาตั้ง นะคะ ตั้งครูเว้นระยะห่างนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกระจายตัวนี้นะคะ ต่อไป พอเราได้สัมประสิทธิ์แล้วนะคะ ให้ดูว่าข้างหน้าตัวนี้คืออะไรคะ คือ a หลัง b คือ 2 นะคะ เอาตัวหน้านะคะ เอาพจน์หน้าก่อนนะ พจน์หน้าให้เริ่มที่ยกกำลัง 5 x กำลัง 5 เสร็จแล้วพจน์ถัดไปเราต้อง x กำลังลดลง 1 ก็คือเหลือแค่ 4 x กำลัง 3 x กำลัง 2 x กำลัง 1 x กำลัง0นะคะ อันนี้จริงๆวิธีการเขียนเราไม่ต้องใส่กำลัง1ก็ได้นะคะ แต่นี่ครูเขียนให้ดูเผื่อเรากันลืมนะคะ อันนี้ x กำลัง0นะคะ เราอาจจะไม่เขียนก็ได้เพราะมันมีค่าเป็น1แต่อันนี้ครูทำให้ดูเดี๋ยวกันลืมเนาะ ให้เราไล่ตั้งแต่กำลัง5ลงไปถึงกำลัง0นะคะ ส่วนต่อไปให้ดูข้างหลัง ข้างหลังคืออะไรคะ2เอา2ตัวนี้ค่ะ เริ่ม พจน์แรกจะเริ่มที่กำลัง0ก่อน แล้วพจน์ถัดไปกำลังเพิ่มขึ้นค่ะ เป็น2กำลัง1 2กำลัง2 2กำลัง3 2กำลัง4 2กำลัง5นะคะ ตัวนี้ก็คือข้างหน้าเนี่ยเราจะเริ่มกระจายตั้งแต่กำลังมากลดลงไปถึงกำลัง0ส่วนข้างหลังเราจะเริ่มตั้งแต่กำลัง0ไปจน เพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงกำลัง5สังเกตนะคะแต่ละพจน์กำลัง2ตัวนี้บวกกันจะได้เท่ากับ5เสมอ นะคะ ทีนี้ระหว่างพจน์เราก็ใส่เครื่องหมายบวกค่ะ ใส่เครื่องหมายบวกระหว่างพจน์นะคะทีนี้เราก็มาหาค่า แต่ละพจน์ออกมา พจน์แรกค่ะ1คูณเข้าไปก็ได้เท่าเดิมอยู่แล้ว2กำลัง0อะไรก็ช่างยกกำลัง2ยกกำลัง0นะคะได้1นะคะอะไรยกกำลัง0ได้1หมดเลยเพราะฉะนั้น1คูณอันนี้ก็ได้1คูณกันก็ได้1คูณกับ x กำลัง5มันก็จะเหลือ x กำลัง5นะคะ เห็นนะคะ ต่อไป2กำลัง1ได้เท่าไหร่คะได้2ครูเขียนไว้ก่อนละกันนะอันนี้5อันนี้ x กำลัง4ส่วนตัวนี้ได้เท่าไหร่คะ2กำลัง1ได้2นะ ใส่วงเล็บหน่อยจะได้รู้ว่าเอาไปคูณกัน บวก10 x กำลัง3ส่วน2กำลัง2เราได้4นะคะ บวก10 x กำลัง2 2กำลัง3เราได้8เนาะ2 2 4 4 2 8นะคะห้ามตอบ6มานะนักเรียน2กำลัง3 2คูณกัน3ครั้งนะคะ5 x กำลัง1ได้ x 2กำลัง4 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2เป็น ถูกไหม พูดถูก2 2 4 4 4 2 8 8 2 16ได้16นะคะ บวก x กำลัง0ได้1อันนี้ก็ได้1อันนี้2กำลัง5ได้เท่าไหร่คะ2คูณกัน5ครั้งนะ เพราะฉะนั้น16เราเมื่อกี้4ครั้ง2กำลัง4ได้16เอา16ไปคูณ2อีกทีหนึ่งก็เป็น32นะคะ อันนี้มันได้1นะคะ คูณกับ32ก็จะได้32เท่าเดิมนะทีนี้เรามาจัดให้เรียบร้อยพจน์แรกไม่มีปัญหาลอกมา พจน์ที่ 2 2คูณ5ได้เท่าไหร่คะ10ก็จะได้เป็น 10x กำลัง4 4คูณ10ได้ 40x กำลัง3 8คูณ10 80x กำลัง2 16คูณ5 80เนาะ 80x นะคะบวกด้วย32นะคะนี่คือกระจายเสร็จแล้ว นะคะ เรากระจายเสร็จแล้วได้เท่านี้จากตัวนี้เวลาเรากระจายเราจะกระจายได้เท่านี้นะคะกำลัง5เราต้องกระจายออกมาได้1 2 3 4 5 6พจน์ด้วยกันนะคะ ต่อไปครูจะเพิ่มออปชันไปอีก สมมุติเรากระจายเป็น 2x บวก 3 ยกกำลัง4พอเนาะ 2x บวก3ยกกำลัง4ค่ะ นะคะ เราจะกระจายได้เท่าไหร่ นะ ถ้ากำลัง4เราต้องไปดูสัมประสิทธิ์ นะคะจากสามเหลี่ยมปาสคาลในแถวที่5แถวที่5คือแถวนี้ มีเลขอะไรบ้างคะ1 4 6 4 1ลอกมาค่ะ1 4 6 4 1ลอกมา กำลัง4จะมีสัมประสิทธิ์อยู่แค่5ตัวนะคะ ต่อไปเราเอาอันนี้ของเราไม่ใช่ x เฉยๆแล้วค่ะ a ของเราคือ 2x b คือ3นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอา 2x ข้างหน้า แต่เราต้องใส่วงเล็บเพราะเราจะยกกำลังให้เขาถ้ามันมี2พจน์คูณกันอย่างนี้เวลาเราจะจับยกกำลังนะคะเราจะต้องใส่วงเล็บแล้วกำลังเอาไว้ข้างนอกนะคะเพราะถือว่าเขายกทั้ง2ตัวนะคะ2ก็ต้องยกด้วยอันนี้กำลัง0ต่อไป 2x ต้องยกกำลังอะไรคะ1 2x กำลัง2 2x กำลัง3 2x กำลัง4นะคะใครเขียนกำลังมาไว้ข้างในครูจะหักคะแนนนะคะถือว่าไม่ถูกต้องเขียนให้ถูกกำลังเอาไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ต่อไปข้างหลังคือ3เราเริ่ม ครูว่าครูพาทำผิดนะเนี่ย ต่อ อันนี้ 2x ก่อนนะ 2x มันไม่ใช่เริ่มกำลัง0นะต้องเริ่มกำลัง4นะโทษที4 3 2 1 0ล้ำผิด โอเคนะคะตัวหน้าจะต้องเริ่มกำลังสูงไปจนถึงต่ำนะต่อไปตัวข้างหลัง ครูถูกไหมเนี่ย นะ ถูกแล้ว ตัวข้างหลังนะคะเราจะเริ่มจากกำลัง 0นะแล้วเพิ่มทีละ1เนาะ3กำลัง0 3กำลัง1 3กำลัง2 3กำลัง3และ3กำลัง4นะคะ ระหว่างพจน์ทำไงคะเครื่องหมายบวกค่ะ พจน์แต่ละพจน์ นะ โอเคนะคะ อ้าวต่อนะคะ หาค่าต่อนะ3กำลังอันนี้ได้1อันนี้ก็ได้1เนาะก็จะเหลือแค่ 2x กำลัง4ทีนี้ 2x กำลัง4นะคะ 2x ทั้งหมดนี้มันกำลัง4 2จะต้องยกกำลัง4ด้วยนะคะนักเรียน2กำลัง4ได้16เนาะ ก็จะได้เป็น 16x กำลัง4นะคะ พอต่อไปค่ะ4ครูเขียนไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยคูณทีหลังตัวนี้มันจะเยอะ 2x ทั้งหมดกำลัง3 2ตัวนี้จะต้องยกกำลัง3ด้วย2กำลัง3ได้8ได้เป็น 8x ตัวนี้ก็ต้องยกกำลัง3ด้วย 8x กำลัง3อันนี้วงเล็บเราเอาไว้ข้างนอกก็ได้ เพราะว่าอะไรคะเรายกไปแล้วนะอย่าเขียนตัวนี้ 8x แล้วกำลังวงเล็บกำลัง3ไว้ข้างนอกนะมันไม่ได้ยกอีกรอบหนึ่งนะคะ ถือว่ายกไปแล้วอันนี้ก็จะยกเฉพาะ x แล้วนะคะ3กำลัง1ได้3บวก6 2x ทั้งหมดกำลัง2 2ตัวนี้จะต้องยกด้วยได้4 4x กำลัง2 2กำลัง3กำลัง2ได้เท่ากับ9เนาะ3 3เป็น9นะคะ4 2x กำลัง1ก็ได้ 2x 3กำลัง3 3 3 9 9 3 27นะ บวก1นะคะอันนี้ก็กำลัง0ก็ได้1เนาะไม่ต้องเอาคิด3กำลัง4ได้81นะคะ ต่อไปหาค่าค่ะ 16x กำลัง4บวก อันนี้เราก็เอา4คูณ3เป็น12 12มาคูณกับ8เป็น12 8 96เนาะ ก็จะได้ 96x กำลัง3อันนี้ล่ะได้เท่าไหร่คะ6คูณ4คูณ9 6 4 24 24คูณ9 9 4 36 6ทด3 9 2 18 18เป็น21ได้216ได้216 x กำลัง2ตัวเลขข้างหน้าเราเอาคูณกันหมดนะคะ อ่ะ4 2เป็น8 8คูณ27ได้เท่าไหร่คะ 27คูณด้วย8 7 8 5 6ใส่6ทด5อันนี้16เป็น21ได้216เหมือนกัน ได้216 x นะคะแล้วก็บวกด้วย81นะคะนี่กระจายออกมาได้แล้วเสร็จแล้วนะคะได้เท่านี้ นะคะนี่คือการกระจายทวินาม ถามว่าจบแค่นี้ไหม ไม่มันมีรูปแบบโจทย์มาให้เรากระจายเยอะมากเลยตรงกลางบางทีเป็นลบก็มีนะคะอันนี้เดี๋ยวครูยกตัวอย่างลบให้ด้วยนะ ดูต่อ อาจจะมีเลขทั้งข้างหน้าข้างหลังก็ได้นะคะ ถ้าครูยกตัวอย่างเป็น 2x ลบด้วย 2y แล้วกันเนาะ กำลังเอากำลัง เท่าไหร่ดีคะ กำลัง5ก็ได้อะเลขจะเยอะหน่อย กำลัง5นะคะ กระจายต่อ เปลี่ยนเป็นลบบ้างตรงกลาง ข้างหน้าก็มีเลขทั้ง2ตัวเลยนะคะ หรือจะเปลี่ยนตัวหนึ่งเป็นเลข3ก็ได้เนาะ แล้วข้างหน้าเป็น3ก็ได้นะคะนักเรียน 3x ลบ 2y กำลัง5แล้วกันนะคะ กำลัง5กำลัง5เราดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าค่ะ สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามีเลขอะไรบ้าง น่าจะเยอะอยู่นะในแถวที่6นะคะดูในแถวที่6 1 5 10 10 5 1นะคะ ตั้งค่ะ1 5 10 10 5 1นะคะ ตั้ง ต่อไปพจน์หน้าค่ะ 3x นะ เอา 3x มา กำลังเริ่มที่5ก่อน 3x กำลังเริ่มที่กำลัง4 3x กำลัง3อย่าลืมนะคะเอากำลังไว้ข้างนอกนะคะ ต่อไป 3x กำลัง2 3x กำลัง1 3x กำลัง0ต่อไปข้างหลังค่ะลบ 2y ลบ 2y เอาลบมาด้วยนะคะถ้าเขามีลบตรงกลางเอาลบมาด้วย ลบ 2y ยกกำลัง0ก่อน ลบ 2y กำลัง1กำลังไว้ข้างนอกเช่นกันนะคะ ไล่ตั้งแต่กำลัง0ถึงกำลัง5นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ตรงกลางเครื่องหมายบวก นะคะข้างหลังจะเบียดเบียดนิดนึง นะคะ ทีนี้เรามาหาค่านะคะ อันนี้ได้1กำลัง0ก็ได้1ไม่ต้องเอามาคิดก็จะเหลือแค่ 3x กำลัง5 3x ทั้งหมดนี้ยกกำลัง5 3กำลัง5ได้เท่าไหร่ นะคะอันนี้ตัวเลขจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ3ยกกำลัง5 3คูณกัน5ครั้งนะคะ5ครั้ง3กำลัง5 3 3เป็น9 3 3เป็น9 9 81หรือนักเรียนจะไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ3 3 9 9 3 27 27 3เป็น81 81คูณ3 8 3 24 243นะคะอันนี้นักเรียนจำช่วยกันเนาะถ้า3กำลัง5เท่ากับ243นะคะ ตัวนี้ได้243 x กำลัง5นะคะ ต่อไปบวกด้วย5ตั้งไว้ก่อนนะคะ 3x ยกกำลัง4 3กำลัง4ได้81กลายเป็น81 x ก็ยกกำลัง4ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ลบ 2y มันยกกำลัง1ก็ได้ลบ 2y เหมือนเดิมนะคะ บวก10 3x อ้าว ขออภัยนะคะนักเรียน นิดนึง เห็นไหมคะ ต่อนะคะ เอาใหม่นะคะนักเรียนเมื่อกี้ขัดข้องนิดนึงเนาะ ตัวนี้ 3x มันยกกำลัง5มันก็จะได้243นะคะ x ก็ยกกำลัง5ตัวนี้ได้1นะคะก็ไม่ต้องมาคิด5ดึงลงมา 3x ยกกำลัง4 3 3ตัวนี้กำลัง4ด้วยได้81 x กำลัง4นะคะตัวนี้ได้เท่าเดิมนะคะเพราะมันยกกำลัง1นะคะ10ต่อไป 3x ทั้งหมดกำลัง3 3กำลัง3ได้เท่ากับ27เนาะ27ก็จะเป็น 27x กำลัง3ส่วนลบ2ตัวนี้เวลาเรายกกำลังอันนี้นะคะเราจะเห็นว่าลบ 2y ยกกำลัง2ลบ2ยกกำลัง2เวลาลบยกกำลังเลขคู่นะคะมันจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นลบ2ยกกำลัง2มันจะได้4 y กำลัง2นะคะจะได้เป็นบวกนะคะ บวก 10 3x กำลัง2 3กำลัง2ได้ 9 x กำลัง2ส่วนลบ2 y ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นหมายถึงความว่าลบ2จะต้องยกกำลัง3ด้วยทีนี้ถ้าลบเนี่ยเรายกกำลังเลขคี่มันจะติดลบเหมือนเดิมตัวนี้2คูณกัน3ครั้งก็จะได้8แต่ถ้าเป็นลบยกกำลัง3มันก็จะเป็นลบ8 y กำลัง3นะคะ พจน์ต่อไปค่ะ พจน์ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะได้5 3x กำลัง1ก็จะได้ 3x เท่าเดิมนะคะ5คูณกับ 3x นะคะ ต่อไปลบ2 y ยกกำลัง4ลบ2ยกกำลังเลขคู่ได้บวก16นะคะก็จะได้ 16y กำลัง4นะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้จะได้ 16y กำลัง4ต่อไปพจน์สุดท้ายค่ะ บวกด้วย 3x ทั้งหมดกำลัง0ครูเขียนเครื่องหมายบวกใส่ผิดที่นะคะบวกต้องอยู่ก่อน1นะ1อยู่ตรงนี้1ไม่ต้องเอามาคิดนะคะ 3x กำลัง0ก็ได้1นะคะก็จะเหลือลบ 2y ทั้งหมดกำลัง5ลบ2กำลัง5ลบ2กำลังเลขคี่ก็จะได้ลบนะคะเพราะฉะนั้นเป็นลบเท่าไหร่คะ บวกด้วยลบ32 2กำลัง5มันได้32นะคะถ้าลบ2ยกกำลัง5ก็ได้ลบ32ลบ 32y กำลัง5นะคะ ต่อไปเรามาไล่หาทีละพจน์ต่อ พจน์แรกค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแหละอันนี้ไม่มีอะไรมาคูณลอกมาพจน์ที่2ค่ะ นักเรียนก็ต้องเอาลบ2คูณ5เป็นลบ10เนาะลบ10คูณกับ8ได้81นะคะลบ10คูณกับ81ก็จะได้ลบ810นะคะอันนี้ใส่เป็นลบได้เลยนะคะลบคูณบวกได้ลบนะคะ x กำลัง4ลอกมา y มีไหม y นะคะ ต่อไป เอา27คูณ4 27คูณ4ได้เท่าไหร่27คูณ4นะคะ7 4 28 8ทด2 4 2เป็น8เป็น9เป็น10ได้108เอามาคูณกับ10เป็น1080 x กำลัง3 y กำลัง2นะคะ ต่อไปค่ะพจน์ถัดไป9คูณกับลบ8ได้ลบ72ลบ72คูณกับ10เป็นลบ720 x กำลัง2 y กำลัง3 พจน์ถัดไปค่ะ 5 คูณกับ 10 5 3 15 เนาะ5คูณ3ได้ 15 นะคะ15คูณกับ16 15คูณ16ได้เท่าไหร่6 5 30ใส่0ทด3เป็น6เป็น7เป็น8 9เนาะอันนี้5คูณกันได้1ได้0 4 1ได้240ตัวนี้จะได้เป็นบวก240 x กำลัง1 y กำลัง4นะคะส่วนลบ 32y กำลัง5ก็ลอกมาค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะถ้าเครื่องหมายตรงกลางตัวนี้เป็นลบ เวลาเรากระจายออกมาเสร็จพจน์แต่ละพจน์มันจะสลับกันเครื่องหมายพจน์แรกจะเป็นบวกเป็นลบเป็นบวกเป็นลบเป็นบวกเป็นลบสลับกันไปนะคะอันนี้คือกรณีที่เป็นลบเราก็จะทำแบบนี้นะคะติดที่ตรงเนี้ยสำคัญนะถ้ามันเป็นลบเวลาเรายกกำลังต้องดูมันยกกำลังคู่หรือคี่ถ้ายกกำลังคี่ติดลบเหมือนเดิมยกกำลังคู่มันก็จะกลายเป็นบวกนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะในเรื่องของการกระจายทวินามนะคะสำหรับครู วันนี้จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ